ลดน้ำหนักด้วยการนับแคลอรี่ แคล in น้อยกว่าแคลเอาเนี่ยมันลดได้จริงไหมคะ
ลดได้จริงแต่ไม่ได้สุขภาพค่ะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนว่าแคลอรี่คืออะไร
อืม
การวัดแคลอรี่อะค่ะ เขาจะใช้เครื่องเครื่องหนึ่งเรียกว่า bomb calorimeter ซึ่งไอตัว bomb calorimeter เนี่ยไม่ได้วัดเฉพาะแคลอรี่อาหารนะ วัดได้ทุกแคลอรี่เลยก็คือวัดได้ทุกอย่างที่มีพลังงาน เช่น น้ำมันเบนซิน น้ำมันดีเซลน้ำมันพืช แม้แต่เทียนไขก็วัดได้เหมือนกัน
อือฮึ
โดยหลักการก็คือเอาอาหารหรือสิ่งใดก็ตามที่เราอยากวัดแคลเนี่ยเข้าไปใส่ในกระบอกที่เป็นโลหะค่ะเป็นเหล็กแล้วก็จุดไฟเผา
อืม อืม อ่า
จุดไฟเผาทีนี้มันก็จะเกิดความร้อนพอเกิดความร้อนและเขาก็เอาเทอร์โมมิเตอร์ไปวัดอุณหภูมิน้ำที่อยู่รอบกระบอกนั้นนะรอบกระป๋องนั้นนะว่าอุณหภูมิเปลี่ยนแปลงไปเท่าไหร่ แล้วก็คำนวณว่าน้ำอุณหภูมิเปลี่ยนแปลงไปเท่านี้เกิดจากการได้พลังงานเท่านี้กี่แคล
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วการวัดแคลอรี่ไม่ได้บ่งบอกเลยว่าได้สารอาหารเท่าไหร่
เข้าใจแล้วก็คือนับแคลก็ส่วนหนึ่งสารอาหารก็ส่วนหนึ่ง
ถูกและสารอาหารน่ะมันให้คุณค่ากับร่างกายต่างกัน ยกตัวอย่างถ้าพี่บุ๋มกินโปรตีน100กิโลแคลอรี่กับกินน้ำตาล100กิโลแคลอรี่เปรียบเทียบกัน สิ่งที่พี่บุ๋มจะได้จากการกินโปรตีน100กิโลแคลอรี่คือพี่บุ๋มจะได้กรดอะมิโนที่มาสร้างกล้ามเนื้อได้ธาตุเหล็กได้วิตามิน
อ่า
B
อือฮึ
ได้วิตามินสารพัดเลย นอกจากนี้การกินอาหารน่ะมันยังไปกระตุ้นฮอร์โมนบางอย่างซึ่งโปรตีนสิ่งที่โปรตีนให้ก็คือจะไปกระตุ้นฮอร์โมน
อืม อืม
GLP-1 ทำให้พี่บุ๋มรู้สึกอิ่ม
อ่า
จะไปกระตุ้นฮอร์โมนเปปไทด์ YY ตัวนี้ก็ทำให้เรารู้สึกอิ่มนานเหมือนกัน และยังทำให้ไปลดฮอร์โมนเกรลินที่เป็นฮอร์โมนของความหิว
หิว
พอเรากินโปรตีนเข้าไปเรารู้สึกอิ่มนานอิ่มทั้งวันไม่หิวบ่อย
อืม
ถ้าเปรียบเทียบกับการกินน้ำตาล100กิโลแคลอรี่ เมื่อน้ำตาลเข้าสู่ร่างกาย
อืม
น้ำตาลจะถูกดึงไปใช้เป็นพลังงานด้วยฮอร์โมนชื่ออินซูลิน พอน้ำตาลพุ่งสูง อินซูลินก็จะพุ่งสูงตาม แล้วก็ดึงน้ำตาลเข้าสู่เซลล์อย่างรวดเร็ว เพราะว่าการที่น้ำตาลค้างอยู่ในเส้นเลือดนานจะเกิดการอักเสบขึ้นในเส้นเลือดเนาะ
อืม
ร่างกายไม่ยอมอยู่แล้ว ก็รีบดึงน้ำตาลเข้าสู่เซลล์ไปใช้เป็นพลังงาน และเอาไปเก็บเป็นไขมันทำอยู่2อย่างคือเอาไปใช้เป็นพลังงาน
อืม ก็เก็บเป็นไขมัน
กับเก็บเป็นไขมันน้ำตาลที่มันลดลงอย่างรวดเร็วอะค่ะ จะทำให้เกิดอาการน้ำตาลตกแล้วเราก็จะหิวอีกรอบนึง และมันไม่ได้ไปกระตุ้น GLP-1 ไม่ได้ไปกระตุ้นเปปไทด์ YY ที่เป็นฮอร์โมนความอิ่มเลย
แคลอรี่เราก็ต้องโฟกัสด้วยแต่เราก็ต้องโฟกัสสารอาหาร
ถูก
ว่าร่างกายต้องการอะไรบ้างห้าหมู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ต้องกินให้พอดีด้วย
เพราะฉะนั้นดูแต่แคลอรี่ไม่ได้
ต้องดูสารอาหารด้วยถ้าอยากได้ความรู้ดีๆแบบนี้
กดติดตามช่องเราไว้ค่ะ
แล้วก็พิมพ์บอกมาว่าอยากฟังเรื่องอะไรเดี๋ยวเล่าให้ฟังแล้วเจอกันบาย